สวยไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มีเขาเรียกอะไรนะพี่เนี่ย
อะโลกาเซีย
อะโลกาเซียวันนี้จะมีอะโลกาเซีย
Silver Dragon
Silver Dragon Silver Dragon วันนี้มี Silver Dragon เอามาโชว์นะคะ อยากโชว์ เลิกลงเลยค่ะต้นนี้กี่ล้านคะพี่เนี่ย
อ่ะกำลังล้างให้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ 1M ค่ะ อันนี้1 ล้านนะคะ อันนี้เป็นล้าน
นี่ อย่างนี้
บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีค่ะ
เขาบอกว่าขอจองหนึ่งหน่อหน่อก็เอ็มนะบอกหน่อละเอ็มนะ
หน่อ
หน่อละ
ละ
ใช่ใช่
เอ็ม
เอ้าพี่มันเหมือนมันขึ้นมา
ใช่
ขึ้นมา
จากวันนั้นอะนะมันขึ้นมาขนาดนั้นนะคะแข็งแรงมากเลยใบแข็งแรง
ใช่ เอา ชอบอากาศห้องพี่
สวยมากเลยค่ะสวยจริง
อากาศมันในห้องไม่ได้
ใบมันแข็งแรงดีจังเลย
ๆสวยสวยมากเลยเนี่ย
อ๋อนี่ไงใบใหม่ขึ้นตรงนี้
เออใช่ใช่
อันนี้ใบใหม่
ใช่
ค่ะเฮ้ยมันหลุดยังอะคะ ยังนะ
ยัง
ค่ะ
เขายังโตไม่พอเขายังขยายไม่พอ
เพิ่งไปแหวก
นี่ใบเนี่ยขยายเห็นไหมเนี่ยก็โตสวย
โอ๊ยจับไว้
ใช่ใช่
มากเนี่ย
สวยมากอ่ะให้ดูใกล้ๆเลยค่ะดูใกล้ๆเลยค่ะดู
ปรากฏว่าพรุ่งนี้มันตาย
ผมมีถ้าตายก็มีทิ้งไหมไม่จอง
โอ๊ย ยังไม่ได้ตายเลยนะ
เออนี่ได้จ่าย
เขาบอกโอ้ยอยู่ตั้งนานแก้มไม่ช้ำลงมาที่ เสียหาย ชอบใจมากเลยพี่อยากได้ ค่ะสวยค่ะ นี่เขาเป็นคนไปค้นพบนะเนี่ยนี่ พี่เนาะ
ต้นนี้ก็เป็นล้านนะคะ
มัน
บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีค่ะ
มันไม่ค่อยมีต้นไม้ว่าร้านไม่ขาย
บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มี
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้นเป็นล้าน
มีบาง
ก็เอามาให้ชื่นชมแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย